สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องอภิรพานะคะ วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2567 นะ วันพุธนะคะ วันพุธทั้งวัน ตอนนี้ก็จะ6โมงแล้วค่ะ6โมง เอ้ย ตี 5:45 นาที วันนี้ฝนตกด้วย ปกติแล้วป้าแสงจะไปเดินจงกรม แล้วก็รดน้ำต้นไม้ วันนี้ฝนตก เลยไปเดินข้างนอกไม่ได้ มานั่งคุยกับคุณดีกว่านะคะ ใช่ค่ะ พร้อมกับอาหารเช้า วันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ก็มีเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มผลไม้มาพุทธทานกล้วยน้ำว้า กาแฟ เอนชัวร์ ไข่ต้ม1ฟอง ขนมปังปิ้ง1แผ่น มะละกอ เหมือนเคย ขาดไม่ได้ นี่ค่ะ บำรุงสุขภาพนะคะ ตัวนี้ป้าแสงใช้ประจำ มันดีต่อสุขภาพค่ะ สมุนไพร จิวยากุ ตัวนี้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ประจำนะคะ ขอตั้งกล้องนิดหนึ่งนั่งคุยกันนะคะ วันนี้ ฝนตกอากาศเย็นสบายเลย อุ้ยเมื่อวานนะ ลมแรงคิดว่าจะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พัดไปที่อื่น ด้วยเหตุที่ว่าที่วัดหนองผักชีเขามีงานวัดใช่ไหมคะ เขาคงจะแบบบนบานอะไรเขาก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ยทำท่าจะตกแล้วนะคะฝนนะ แต่ปรากฏว่าพัดไปที่อื่นเลยอ่ะ มันแปลกมากเลย คิดว่าโอ้ฝนตกแน่นอนเลยวันนี้ แต่ไม่ตก คงพัดไปที่อื่น คงไปตกแถวนนท์นะ ตกไปแถวนนท์แน่ๆเลย เพราะว่าป้าแสงดูทุกครั้งอ่ะ ที่ฝนมันตกแล้วหลังบ้านจะมืดใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เพื่อนป้าแสงอยู่บางกระสออยู่นนทบุรี เขาจะบอกว่า โอ้ย ที่บ้านเขาฝนตก เขาก็ถ่ายวิดีโออะไรมาให้ดู โอ้ ใช่เลย หลายๆครั้งแล้วสังเกตอะ จับแล้วก็เลยจับได้ว่า จับทิศทางได้ว่า โอ้ ไปตกที่บางกระสอแน่ๆเลย จริงๆด้วยค่ะ ไปตกที่นั่นน่ะ ถ้าวันไหนถ้ามันมืด มันมืดจากบ้านป้าแสงแล้วก็ลมพัดไปทางโน้นน่ะ ชัวร์ นนทบุรีตกแน่ ตามนั้นนะคะ ทักทายกันวันพุธที่ 20 นะคะ ก็เล่าอัปเดตที่ผ่านมาให้ฟังก่อนนะคะ ป้าแสงก็ได้ทำบุญ 100 วันถึงอาจารย์และอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ครบ 100 วันเมื่อวันที่ 16 มีนาคมและก็ 17 มีนาคม 16 มีนาจะเป็นสวดมนต์เย็น นิมนต์พระท่าน 9 รูปมาสวดมนต์เย็นที่บ้าน ปกติทางนี้คงจะไม่ค่อยนิยมทำกันนะ แต่ป้าแสงก็เอาสืบสานจากประเพณีทางหล่มมา ปู่ย่าตายายพาทำนะอุทิศส่วนกุศลให้คนที่ เสียชีวิตไปแล้ว100วันเนี่ย ปกติเราจะต้องมีการบวชด้วยนะคะบวชนำทาง เสียงฝน ได้ยินเสียงฝนไหมคะ <laughs> เพราะว่า ช่วงที่ต่อ ออกไปเนี่ยป้าแสงจะใช้เมทัลชีท มุง มันก็เลยได้ยินเสียงฝนตกเนาะบ้านคุณฝนตกไหมคะ ป้าแสงจะพยายามพูดเสียงดังเนาะจะได้แข่งกับเสียงฝน นั่นแหละค่ะจะมีการบวชเขาบวชหาปู่หาย่าหาพ่อหาแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเพื่อที่จะ เชิญดวงวิญญาณอีกครั้งหนึ่งไปสู่สุคติค่ะโดยการนำทางโดยเสียงของพระสวดแล้วก็สีของผ้ากาสาวพัสใช่ไหมโบราณเขาจะถือกันแบบนี้ค่ะว่า100วันเนี่ยบางคนก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วไปที่ทางไม่ถูกหาหนทางไปไม่ถูกใช่ไหมคะยังไม่รู้ตัวว่าจะไปยังไงดี บางคนก็เจอมืดๆในตามเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่เล่าป้าแสงฟังนะคะ เนี่ยพอเราทำบุญ100วันเนี่ยมันก็จะมีเสียงสวดจะมีแสงสว่าง จากการจุดธูป จุดเทียนได้กลิ่นจากการจุดธูปแสงสว่างการจุดเทียนใช่ไหมคะแล้วก็เสียงพระสวดด้วย ใช่ไหมคะมาตรงนี้ ก็สงสัยวันนี้เป็นอุปสรรคแล้วนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าการทำบุญก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ป้าแสงก็ใช้บริการของ บริษัทบ้านทำบุญ มาจัดสถานที่ที่บ้านจัดอาหาร จัดพิธีการพิธีกรรมในวันที่17นะคะเช้าวันที่17นะคะก็สมบูรณ์ อาหารขาวหวานอาหารคาวหวานแล้วก็มีการใส่บาตรตอนเช้าด้วย แล้วก็มีจัดสำรับถวายให้พระท่านไปฉันเพลเนื่องจากว่าพระที่นิมนต์มาตอนเช้าน่ะท่านจะไม่ได้ไปบิณฑบาตเพราะฉะนั้น อาหารสำหรับ อาหารฉันเพลท่านเนี่ยจะไม่มีป้าแสงก็ถวายเป็น ขนมจีนน้ำพริกสลัดปลาผลไม้จากน้องของ อาจารย์เอามาด้วยแล้วก็เป็นน้ำเปล่าใส่เป็นแพ็กเกจ ที่ถือสะดวกสบายหน่อย แพ็กเกจที่ดูดีแล้วท่านก็ถวายท่านพร้อมกับถวายสังฆทาน เพื่อที่ท่านจะได้เอาไป สำหรับฉันเพลนะคะก็ทำสมบูรณ์แบบนะคะ ก็สบายใจและทำพิธีการ ครั้งล่าสุดที่สมบูรณ์ที่สุดให้อาจารย์แล้วนะคะ อาจารย์คงไปสู่สวงสวรรค์ด้วยสู่สุขาวดีแล้วล่ะค่ะ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งนี้อาจจะไปแล้ว อาจจะได้ยินเสียงว่าเชิญมารับส่วนบุญส่วนกุศลอะไรให้เจริญ ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ประเพณีโบราณก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ตกทุกข์ก็จะให้พ้นทุกข์ให้ที่สุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เห็นแสงสว่าง ให้มีผิวพรรณรัศมีพรรณรังสีอะไรอย่างเงี้ยตามที่ตำราตำรับตำราที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ป้าแสงฟังนะคะก็ถือมาเป็นปฏิบัติเป็นประเพณี บางคนเขาไม่เข้าใจก็บอกว่าป้าแสงนี่ทุ่มเงินในการทำบุญอย่าทุ่มเงินในการทำบุญเยอะมันไม่ใช่อะค่ะไอ้ตรงนี้มันเป็นพิธีการพิธีกรรมพิธีการที่เราจะต้องทำให้คนในครอบครัวนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ตัวป้าแสงเองก็รู้ศักยภาพของตัวเองเหมือนกันว่าควรจะทำอะไรอะไรยังไงมีขอบและเขตนะคะ เราก็เขาพูดมาแล้วก็ก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เตือนกันมาก็ด้วยความหวังดีนะคะ เขาก็กลัวว่าบางคนก็หลงบุญอะไรอย่างงี้มันก็มีอะค่ะที่เขาได้ประสบพบเจอมาเขาก็ติงๆเราก็มาเล่าให้เราฟังก็เตือนเราแล้วก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเราก็ย่อมจะรู้ดีว่าเราควรจะทำอะไรยังไงจะมันก็เป็นอะไรที่ผู้หวังดีแหละค่ะนะก็ขอบคุณอย่างเดียว นะคะ อุ้ยเสียงดังมากเลยนะคะ วันนี้เห็นทีว่าจะต้องคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องต่อทำนำทางเลยฝนตกตกหนักเลยด้วยอ่ะโอ้สมกับที่มันร้อนเมื่อวานนะคะ บ้านคุณฝนตกหรือเปล่าคะ คลิปนี้ป้าแสงขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ เสียงฝนดัง เสียงตกหนักนะเนี่ยวันนี้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม รับฟังช่องอภิราภานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิราภานะคะอภิราภาพาท่านทำบุญอภิราภาแก้วชัยยาลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วหล่มเก่าเพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ